แม้จะบาดเจ็บมากแค่ไหน พระเอกก็ยังบอกกับนางเอกว่าเขาไม่เป็นไร วีโม่ที่ไปเอาน้ำมาให้พระเอกจึงบอกเขาว่า คิดจะใช้แผนเจ็บกายหรือไง ก็รู้อยู่ว่านางเอกมีคุณธรรมมากแค่ไหน ไม่มีวันทิ้งผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรอก พระเอกถามอุยโม่เรื่องที่อุยโม่พูดว่า สำนักหลิงเซียวกระทำผิดทำนองคลองธรรม หมายความว่าอย่างไร อุยโม่ตอบว่า สำนักหลิงเซียวฆ่าปีศาจเพื่อหลอมเป็นยา มีปีศาจเห็นประจักษ์กับตา พระเอกตอบว่าเขาไม่เชื่อ คนที่สำนักไม่มีทางศึกษาวิชามารแน่ นางเอกจึงพูดเสริมว่า นางเองก็สัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายจากการปะทะกับเจ้าสำนักเมื่อครู่ได้ และนางจะกลับไปช่วยปีศาจหมาป่าน้อย พระเอกบอกว่าเขาจะไปด้วย แม้ตอนนี้เขาไม่ใช่ลูกศิษย์ของสำนักแล้ว แต่ก็ไม่สามารถนิ่งดูดายมองดูสำนักถูกทำลายชื่อเสียงได้ ที่หอกักปีศาจ ทั้งสามคนเริ่มลงมือทันที มีการเปลี่ยนค่ายกลที่หน้าหอ ทำให้ไม่สามารถเข้าไปในนั้นได้ง่าย โชคดีที่นางเอกทิ้งกลีบดอกบัวให้ปีศาจหมาป่าน้อย ซึ่งมันยังพอทำลายค่ายกลได้อยู่บ้าง เป็นเจ้าสำนักที่ทำเรื่องนี้ เขากำลังจะทำร้ายปีศาจหมาป่าน้อยเพื่อจับหลอมยา ทันทีที่ทั้งสามเข้าไปในหอกักปีศาจ ปีศาจหมาป่าน้อยก็สลบไปแล้ว เคราะห์ยังดีที่แค่หมดสติ แก่นวิญญาณไม่ได้บาดเจ็บ เจ้าสำนักไม่ได้ปิดบังเรื่องที่เขาจับปีศาจหลอมยากับพระเอกอีกต่อไป รวมถึงเรื่องที่อาจารย์ของพระเอกก็ตายเพราะเขาเป็นคนสังหารเอง เจ้าสำนักหมายมั่นปั้นมือใช้วิธีนี้บำเพ็ญตบะโดยเร็ว เพื่อหวังขึ้นแดนสวรรค์ นางเอกกับวีโม่ต่างบอกว่าหยุดคิดเรื่องนั้นได้เลย มันไม่มีวันเป็นไปได้ จากนั้นเจ้าสำนักก็เริ่มลงมือทำร้ายทั้งสาม อาคมของเขาแข็งแกร่งไม่เบา แต่ถึงอย่างไรก็ยังพ่ายต่อวีโม่จนต้องหนีไปตั้งหลัก วีโม่ให้นางเอกอยู่ดูแลปีศาจหมาป่าน้อย ส่วนเขากับพระเอกจะไปตามจับตัวเจ้าสำนักเอง ศิษย์ในสำนักก็เริ่มรับรู้ได้ว่ามีปีศาจออกอาละวาดจึงกลูกันออกตามหา พระเอกกับวีโม่ตามหาตัวเจ้าสำนักจนเจอที่หน้าหอกักปีศาจ ในตอนนี้เขาไม่ต่างอะไรกับปีศาจร้าย พระเอกจึงใช้โซ่ปราบปีศาจมัดเขาไว้ ช่วยกันดึงปลายโซ่คนละข้างกับวีโม่ ลูกศิษย์สำนักหลิงเซียวพากันมาที่หน้าหอ คิดว่าพระเอกกับวีโม่กำลังทำร้ายอาจารย์ของตน แต่กลิ่นไอปีศาจไม่อาจปกปิดได้ เจ้าสำนักรีบบอกว่า พระเอกร่วมมือกับปีศาจวางยาเขา นางเอกเป็นผู้มาเฉลยว่าไม่ใช่ เมื่อสิ้นไร้ทางไปเจ้าสำนักคุกเข่าแซงของอ้อนวอนให้พระเอกปล่อยตนไป ถึงอย่างไรก็เคยเลี้ยงพระเอกมา แต่คาดไม่ถึงว่าที่แท้เจ้าสำนักคิดจะใช้เข็มพิษทำลายดวงตาพระเอก โชคดีที่นางเอกช่วยไว้ทัน เข็มพิษพวกนั้นจึงแทงดวงตาเจ้าสำนักแทน เจ้าสำนักร้องด้วยความเจ็บปวดกล่าวว่าจะสังหารพระเอกให้ได้ แต่ร่างของเขากลับระเบิดตายไปเอง ลูกศิษย์ทั้งหลายต่างผิดหวังในตัวเจ้าสำนัก จากนี้ไปสำนักหลิงเซียวคงจบสิ้นแล้ว พระเอกที่ได้รับบาดเจ็บมากก็สลบไป วันต่อมานางเอกไม่กล้าเข้าไปเยี่ยมพระเอกในห้อง ทำได้เพียงยืนอยู่หน้าห้องรอฟังข่าวว่าเขาฟื้นหรือยัง วีโม่มาหานางเอก บอกนางเรื่องที่ปีศาจเด็กทั้งหลายถูกพาตัวกลับไปยังเขาเยียนหลานหมดแล้ว บางตนที่ถูกหลอมเป็นยาคาดว่าไม่อาจพากลับไปได้ เมื่อพระเอกฟื้นสิ่งแรกที่เขาจัดการคือมอบหมายให้ฉินฉีเป็นผู้ดูแลสำนักต่อ กฎบางอย่างที่เปลี่ยนได้ก็ให้เปลี่ยนซะ นางเอกได้ฟังบทสนทนาคิดว่าพระเอกคงไม่อาจปล่อยวางสำนักของเขาไปได้ นางจึงตัดสินใจไม่เข้าไปเยี่ยมเขา เลือกที่จะจากไป แต่พระเอกกลับไม่ทำเช่นนั้น แม้เขาจะมอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคน เขาก็ยังคงเป็นเพียงอดีตลูกศิษย์สำนักหลิงเซียวเท่านั้น จากนี้ไปเขาจะใช้ชีวิตเพื่อตนเอง ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายพยายามรั้งให้พระเอกอยู่ต่อ เขากลับตอบว่าไม่ พระเอกเดินออกจากสำนักไปกราบศพอาจารย์ นางเอกกับวีโม่ที่แอบมองเขาอยู่ นางเอกรู้สึกว่าพระเอกในตอนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระเสรี มีสิทธิ์ตัดสินใจเลือกมากกว่าตอนที่เขาเป็นอิงยวนตี้จินบนสวรรค์เสียอีก คิดไปคิดมานางก็รู้สึกสงสารเขาในตอนนั้นไม่น้อย พระเอกกราบอาจารย์ด้วยความสำนึกผิด หลายปีมานี้นอกจากจะไม่ได้แก้แค้นแล้ว ยังช่วยเจ้าสำนักก่อกรรมทำเข็ญอีก ทุกเรื่องในอดีตช่างน่าขันยิ่งนัก หากอาจารย์ได้รับรู้คงผิดหวังในตัวเขามากแน่ ยังโชคดีที่สวรรค์ยุติธรรม แค้นของอาจารย์ในที่สุดก็ได้รับการชำระแล้ว นางเอกกับอุยโม่มาหาพระเอก พระเอกจึงบอกทั้งสองว่าเขาอยากอยู่คนเดียว จากนั้นได้ไปดื่มสุราที่ร้านแห่งหนึ่ง นางเอกกับอุยโม่ก็ยังตามมา พระเอกจึงบอกให้ทั้งสองไปได้แล้ว ตัวเขาในตอนนี้ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นผู้ใด นักปราบปีศาจก็ไม่ใช่ เทพเซียนยิ่งแล้วใหญ่ เขาไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิต นางเอกบอกให้พระเอกหยุดดื่ม แต่เขาไม่ฟัง วีโม่จึงร่ายอาคมทำให้พระเอกสลบไป นางเอกกับวีโม่พาพระเอกไปพักและรักษาอาการบาดเจ็บให้เขา อาภรณ์เซียนของพระเอกได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ต้องเร่งหาอาวุธเทพชิ้นสุดท้ายมารักษาเขา ไม่เช่นนั้นพระเอกจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย วีโม่กล่าวว่าเรื่องเจ้าสำนักกระทบต่อความรู้สึกของพระเอกมาก เกรงว่าเรื่องเร่งด่วนในตอนนี้คือช่วยพระเอกกำจัดมารในใจมากกว่า ไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ตามหาอาวุธเทพเป็นแน่ นางเอกจึงถามอุยโม่ เช่นนั้นหากกล่อมพระเอกได้สำเร็จ พวกเราสามารถอยู่ตามหาอาวุธกับเขาต่อได้หรือไม่ วีโม่ตอบว่าแน่นอน พระเอกเป็นสหายของพวกเรา วันต่อมาเมื่อพระเอกตื่นเขาก็ถูกนางเอกกับวีโม่ก่อกวนความรู้สึกไม่หยุด ทั้งสองพาเขาตามจับปีศาจเด็กในตอนดึก เพื่ออบรมสั่งสอนเด็กพวกนั้น พยายามทำให้พระเอกเข้าใจว่าเรื่องชั่วร้ายที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเจ้าสำนัก พระเอกไม่ได้มีส่วนผิดเลย ปีศาจมีดีมีชั่ว การที่เขาปราบปีศาจก็ถือว่าช่วยชาวบ้าน หลังไล่ต้อนปีศาจเด็กพระเอกคิดว่านางเอกกับวีโม่กำลังเล่นละครเพื่อทำให้เขาสบายใจขึ้น นางเอกกับวีโม่จึงตอบว่าโรงสุราเป็นพวกเขาจ่ายเงินปิดกิจการเอง แต่เจ้าเด็กพวกนี้หลอกคนเป็นเรื่องจริง พระเอกเดินหนีไปอีกทาง นางเอกตามเขาไปโดยให้วีโม่อยู่อบรมเด็กพวกนี้แทน พระเอกนั่งอยู่บนหลังคา นางเอกโผล่มาและบอกเขาว่านั่งแห้งชมจันทร์อยู่คนเดียวน่าเบื่อจะตาย นางเอกนำขนมติดมือมาด้วยและนั่งเป็นเพื่อนพระเอก ทั้งสองนั่งคุยกันพร้อมพูดถึงเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา พระเอกบอกว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมนางเอกถึงตีตัวออกห่างเขา วีโม่บอกว่าคนผู้นั้นทำร้ายนางเอกบาดลึก ตอนวันเทศกาลโคมไฟ เขาเห็นนางเอกยิ้มอย่างมีความสุข ดังนั้นนางเอกคงรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วใช่ไหม เดิมทีเขาคิดว่าแค่เห็นนางปลอดภัยก็จะจากไป แต่ตอนนี้กลับทำนางเดือดร้อนอีกแล้ว นางเอกจึงบอกว่าในวันเทศกาลโคมไฟ นางเห็นโคมไฟของเขาแล้ว มีครั้งหนึ่งนางถูกพิษเย็น เป็นเขาที่ไปเอาหลอมอัคคีมาให้นางใช่ไหม นางเอกขอบคุณพระเอก นางแบ่งขนมให้เขา ตอนที่พระเอกกำลังหยิบขนม นางเอกเห็นบางอย่างผิดปกติที่ข้อมือของพระเอก จึงถามว่าเขาไปโดนอะไรมา พระเอกตอบว่าแค่ไม่ระวังก็เลยไปข่วนกับอะไรเข้าก็เท่านั้น แต่นางเอกไม่เชื่อ ตกดึกจึงแอบเข้าห้องพระเอกมาดูว่าเขาเป็นอย่างไร พระเอกนอนหลับและได้ใช้เชือกผูกมือตัวเองเอาไว้ เขาละเมอว่าจะไม่ชี้ดาบไปที่หน้านางเอกอีกแล้ว นางเอกซึ้งในความหวังดีอันจริงใจของพระเอก มีเพียงบันดาลฝันหวานให้เขาได้เท่านั้น จึงจะตอบแทนเขาได้ วันต่อมานางเอกจึงมาเลือกวัตถุดิบหมักสุราดั่งใจหวัง ระหว่างทางเดินกลับพร้อมอีโม่ได้เจอฉินฉี่ที่กำลังออกตามจับปีศาจแมวพอดี ปีศาจแมวออกอาละวาดทำครอบครัวหนึ่งเดือดร้อน แต่สำนักหลิงเซียวก็ยังปราบไม่ได้สักที จึงถูกดูถูกว่ามีดีแค่ชื่อ นางเอกจึงออกโรงปกป้องและสัญญาว่า ภายในสามวันจะต้องจับปีศาจแมวได้อย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ สี่สิบสอง หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า